ก็ต้องกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับแรงค์ 1v1 นะครับก็อัปเดตมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลายคนยังไม่รู้นั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวพี่จะพามาดูเลยนะครับว่าแรงค์ 1v1 เนี่ยตันที่แรงค์ไหนนะครับแล้วก็ของรางวัลเป็นอะไรกันบ้างแล้วก็การเล่นเนี่ยเล่นยังไงนั่นเองนะวันนี้เดี๋ยวพี่จะมารีวิวแบบเต็มระบบแบบละเอียดเข้าใจง่ายกันเลยนะครับผมนะบอกเลยว่าสนุกแน่นอนสำหรับสายดวลนะครับสายแบบ1-1นะครับตัวตึงตัวดันเลยเนี่ยนะครับผมนะบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับผมก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่อง brees channel กันด้วยนะครับแล้วก็ ค่ำนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับทุกวันนะครับพี่มี stream test clan นะครับแจกเพชรพีแจกบัตรสร้างห้องฟรีอย่าลืมเข้าไปดูในเพจพี่กันด้วยนะครับผมโอเคนะครับก่อนจะดู rank กันนะครับเดี๋ยวพี่ขอพามาดูในส่วนกิจกรรมสายฟรีกันก่อนนะครับนี่กิจกรรมมันข้ามปีนะครับนี่นะครับก็จะมีกิจกรรม login นะครับ3วันนะครับรับในส่วนตัวนี้นี่เป็นกระเป๋าเท่ๆสวยๆเลยนะครับแล้วก็จะมี login ครบ5วันรับในส่วนชุดผู้ชายตัวนี้ โคตรเท่นะครับผมแล้วก็จะมีเล่นครบ150 นาทีนะครับนี่รับในส่วน skin ระเบิดมาพี่ขอคนรับเลยละกัน เรียบร้อยแล้วก็เล่นเสร็จเกมได้รับในส่วนไม้เบสบอลนะครับมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็30 kill ได้รับในส่วนกองศพนะครับนี่สวยๆไปเลยนะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็ รางวัลปลดล็อกก็คือเล่นช่วยกันนะครับถ้าแต้มถึง100แต้มก็คือจะได้รับดาบหัวตัดแล้วก็ skin คู่หูแล้วก็ตั๋วนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยสำหรับของฟรีกิจกรรมมันข้ามปีนั่นเองนะครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับนะครับผมสำหรับ แรงค์ 1v1 ที่อัปเดตเข้ามาใหม่จะอยู่ตรงไหนจะเป็นยังไงเล่นยังไงไปเราไปดูกันเลยนะครับผมก็โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเว็บ pkspin.com เป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษก็คือเติม500 บาทขึ้นไปรับฟรีๆ500 บาทฟรีเลยนะครับโปรโมชั่นนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาแล้วเนี่ยให้เรากดสมัครสมาชิกตามพี่ได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook ได้เลยง่ายๆนะครับผมโอเคนะครับพอล็อกอิน Facebook เสร็จให้กดกลับมาหน้าแรกเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างสุดแล้วก็กดที่เติมเครดิตตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยโอน wallet ไปที่เบอร์ 0648985233 แล้วก็ใส่เบอร์ wallet ของเราเข้าไปนะแล้วก็จำนวนเงินที่โอนไปตามงบของน้องเลยแต่พี่แนะนำคือเติม500 บาทขึ้นไปเราจะได้ฟรี500 บาทฟรีเลยนะพอโอนเสร็จใส่เบอร์เสร็จก็กดตรวจสอบยอดเลยเครดิตก็จะเข้าแบบพี่เลยนะเห็นไหมนะครับเครดิตเข้า 1,000 แล้วนะครับก็คือพี่เติมไป500 บาทก็คือจะรับ500 บาทฟรีนั่นเองนะครับจากนั้นกดมาที่หน้าแรกเหมือนเดิมทีนี้ใครที่อยากได้ดีท่าปักธงอยากสุ่มไอดีท่าปักธงพี่แนะนำเลยสุ่มไอดีท่าปักธงไม่มีเกลือ 100% นะครับมาสุ่มตรงนี้ได้เลยครับแล้วก็จะมีเกมเศรษฐีรุ่นของเทพจะอัปเดตเข้ามาใหม่รอบละ20 เครดิตเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าโคตรดีของโคตร rare นะครับผมนะพอเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงแล้วเนี่ยให้เรากดมาที่ติดต่อตรงนี้นะครับผมมันก็จะเด้งไปหน้าแฟนเพจเขานะครับเราก็ทักไปบอกเขาเลยว่าเราสุ่มได้ ID ท่าปักธงนั่นเองเขาก็จะส่งให้ภายใน 5 นาทีเลยเป็น ID เซิร์ฟไทย 100% เลยนะครับผมรีบๆเลยนะครับผมโปรโมชั่นรับ500บาทฟรีจาก500เครดิตฟรีมีจำนวนจำกัดนะครับช้าหมดอดได้เลยนะครับลิงก์สมัครลิงก์สุ่มอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับเรามาดูในส่วน แรงจะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่จะอยู่ข้างล่างตรงโหมดจัดลำดับนะครับแรงใหญ่นั่นเองนะครับเห็นไหม นี่นะครับผมนี่จัดลำดับแรนวูฟนั่นเองนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับก็คือโหมด 1v1 แรงนั่นเองแรง 1v1 นั่นเองนะครับจะอัปเดตเข้ามาในส่วนตรงนี้เลยนะครับนะครับตอนนี้ก็คือในตัวเกมยังไม่มีแต่นะครับแต่ตรงนี้มีนะครับผมแต่ตรงแรงตรงเนี้ยนะครับเรากดเข้ามาที่ตรงนี้นะตรงแรงเนี่ยที่ปีกนกตรงนี้กดเข้ามาปุ๊บนะครับผมแล้วก็มาเลือกตรงนี้ตามเมาส์พี่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะช้าๆเลยนะครับนี่ตามเมาส์พี่เลยก็จะอยู่ตรงหมวดจัดลำดับแล้วก็กดเข้าไปหนึ่งทีมันจะมีตอนแรกเนี่ยมันมี2อย่างใช่ไหมมันจะมี 4v4 แล้วก็หมวดจัดลำดับตรงนี้2อันใช่ไหมทีนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็คือแลนวูฟจัดลำดับก็คือ 1v1 นั่นเองนะครับนี่นะครับนี่อัปเดตเข้ามาแล้วนี่อัปเดตตั้งแต่วันที่17แล้วนะครับแต่ว่าหลายคนยังไม่รู้นะพี่ก็เลยมาทำคลิปนั่นเอง นะครับผมเนาะก็คือน่าจะ เปิดให้เล่นเนี่ยน่าจะเร็วๆนี้นะเพราะว่าตอนนี้ยังเริ่มไม่ได้ไหมโหมดยังไม่เปิดนั่นเองยังไม่เริ่มนั่นเองเพราะว่าในส่วนตรงนี้ยังไม่เด้งขึ้นมานะครับเนี่ยเห็นไหมข้างล่างโหมดจัดลำดับยังไม่เด้งขึ้นมานะครับตรงนี้นะต้องเด้งขึ้นมาข้างล่างก่อนนะครับถึงจะเริ่มนะครับโหมดจัดลำดับนะครับ 1v1 นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้คือสามารถดูได้ว่าของรางวัลนะครับแรงไหนแรงไหนอะไรบ้างนั่นเองนะครับเราสามารถกดที่ดูทั้งหมดตรงนี้ได้นะครับนี่เห็นไหมมันจะบอกของรางวัลนะครับเวลาเราอยู่แรงไหนนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญนะครับตันอยู่ที่แรง Heroic นะครับก็คือแรงแดงนั่นเองนะครับไม่มีแรง Master ไม่มี แรง Grand นะครับผมนะในส่วนนี้นะครับหรือว่าจะอัปเดตเข้ามาทีหลังอันนี้พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตันที่แรง Heroic นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยสำหรับของรางวัลก็จะตามรูปนี้เลยนะครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับผมเนาะ นะครับผมถ้าใครถึงแรงแดงแล้วเนี่ยจะได้รูปโปรไฟล์ในส่วนรูปนี้นี่เห็นไหมรูปหมาป่าตัวนี้นะครับสีเขียวตัวนี้นี่เป็นไงเอาเรื่องนะครับแต่ว่าตอนนี้รอเปิดนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คืออัปเดตเข้ามาในส่วนนะครับของรางวัลจัดลำดับเฉยๆนะครับนี่เพิ่มเป็น3อันนะครับหลายคนก็ยังไม่รู้นะครับพี่ก็ทำคลิปลง TikTok ไปเมื่อคืนนะครับโอ้โหคนดูเยอะอย่างเยอะเลย 500,000 กว่าคนนะครับลงไปเมื่อคืนนะครับพี่ก็เลยมาทำลง YouTube ดีกว่าคนใน YouTube จะได้ดูไปด้วยนั่นเองนะครับส่วน ตารางลำดับมีแค่คนในทีมของเรานะครับผมในเพื่อนในรหัสของเรานั่นเองนะครับส่วนภูมิภาคยังไม่เด้งขึ้นมานะครับเนาะเพราะว่ามันยังไม่เปิดให้เล่นนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับที่อัปเดตเข้ามาก็จะเพิ่มมาเป็น ช่องที่3นะครับผมนะเป็นหมวดจัดลำดับ 1v1 นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ส่วนรายละเอียดอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผมเนาะมีแค่นี้แหละคร่าวๆนะครับกดเริ่มยังไม่ได้นะครับผมหรือว่าใครกดเริ่มได้แล้วก็จะบอกพี่ด้วยนะครับผม เพราะว่ามันยังไม่เริ่มนะครับเจมก็ยังไม่มาประกาศนะครับแต่ว่าที่เจมประกาศล่าสุดก็คืออยู่ในส่วน อะไรนะ Free Fire Advance นั่นเองนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับแต่ว่าต้องเข้ามาในแผนนี้แน่นอนนะครับต้องเข้ามาในแผนนี้แน่นอนก็จะประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับผมนะโอ้โหพี่โคตรชอบชุดนี้เลยวะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เดี๋ยวพี่ทีนี้เดี๋ยวพี่พาไปดูหมัดใหม่ดีกว่าที่อัปเดตเข้ามาเนาะหลายคนอยากดูนะครับขอพี่มาหลายคนเดี๋ยวพี่พามาดูเลยแล้วกันนะครับนี่เป็นหมัด คริสต์มาสนั่นเองนะครับเท่ไหมนี่เป็นไงไอเอาเรื่อง นี่ เอฟเฟกต์ก็จะเป็นเหมือนแบบ ยังไงอะ หิมะเป็นแบบเป็นผงออกมานะครับนี่เห็นไหมหนาวหนาวเอ้ยเชิงหนาวหนาวอะแต่เป็นสีแดง หนาวหนาวร้อนๆนะครับผมเชิงแบบนี้ โคตรเท่เป็นไง แล้วก็จะมีเคียวนะครับเคียวอยู่ไหนเอ่ยนี่เคียวแดงเป็นไง เอฟเฟกต์ก็เท่ ใหญ่เหมือนกันนะใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยโอเคนี่ประมาณนี้เลยนะครับเวลาถือหน้าล็อบบี้ก็นี่ใหญ่อยู่นะ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เป็นไงเท่ปะ ก็ จะประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับมาอัปเดตในส่วน rank นะครับผม rank Wolf นั่นเองนะครับ 1v1 นั่นเองนะครับรอกันได้เลยมาแน่นอนตอนนี้อัปเดตเข้ามาในส่วนของรางวัล rank เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตามที่พี่บอกไปนะครับแต่ว่า รอโหมดเปิดนะครับถึงเราจะเล่นได้นั่นเองส่วนการเล่นก็เหมือนโหมดอันนี้แหละ เล่นน่าจะสไตล์เดียวกันนะครับโหมดหมาป่าเดียวดายนี่แหละนะครับพอเราเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือ สลับกันเลือกปืนนะครับของศัตรูแล้วก็เรานั่นเองนะครับสลับกันเลือกปืนนะครับแล้วก็เล่นให้จบนั่นเองนะครับใครชนะก็ได้ดาวไปนะครับในส่วนโหมดแรงนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไว้เจอกันใน stream ตอน ค่ำๆนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันครับมีแจกเพชรด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปดูแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบคำว่าสวัสดีครับ